เรื่องของ
การประกาศลาออกไว้ก่อนจากความเป็นหัวหน้าพรรคนี่สะท้อนถึงความไม่มั่นใจในกรณีของคำตัดสินของศาลตั้งต้นหรือเปล่า
ผมคิดว่าไปโยงอย่างนั้นคงไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับแต่ว่าถามว่าทางฝั่งเรายังมีความมั่นใจในเรื่องของการขับเคลื่อนพรรคในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุกในฐานะพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมายังมั่นใจเกินร้อย ในส่วนรูปของคดีก็ต้อง รอถึงกระบวนการที่จะทำเกิดขึ้นแต่ไปกฎหมายของเราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าไม่ว่าจะดูคำ วินิจฉัยภายในของกกตเองนี่ก็ตลกนะเนี่ยมาแถลงหน้ากกตก็คงคิดว่าไม่ว่าจะกระบวนการในกกตที่ได้ทำมาหรือว่าได้ investigate มานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ITV เองตัววัตถุประสงค์ตัวรายได้ตัวสัมปทานต่างๆซึ่งนักข่าวทุกคนก็สามารถที่จะเทียบฎีกาจากสมัยประชุมสมัยที่แล้วว่าอะไรเป็นสื่อไม่เป็นสื่อนะถ้าในแบบนี้แล้วบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยผมก็เชื่อว่ามั่นใจได้ทั้งสองเรื่องมั่นใจได้ทั้งเรื่องที่ได้กลับมาเป็นสสแล้วก็มั่นใจด้วยในเรื่องของการที่ขับเคลื่อนพรรคโดยที่มีหัวหน้าคนใหม่
ครับ ติด100 อันดับ เป็นคนอนาคตของยุทธศาสตร์ชาตินะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ทั่วโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเห็นความพยายามในการที่จะเขย่าการเมืองไทยพร้อมที่จะขยับเขยื้อนให้ประเทศไทยมีส่วนสำคัญในบริบทอาเซียนนะครับแล้วก็บริบทโลกทั่วไปแล้วก็การถ่วงดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจเพื่อที่ให้ประเทศไทยไปสู่อนาคตได้ครับ
คิดว่าคุณศิริกัญญามีความเหมาะสม
เดี๋ยวเราอาปิดเดี๋ยวขอทางเนชั่นนะครับแล้วก็ขอทางช่อง8แล้วก็77ครับ
คิดว่าคุณศิริกัญญามีความเหมาะสม ตำแหน่ง
มีเหมาะสม 4-5 คนครับคุณศิริกัญญาก็เป็นหนึ่งในนั้น เชิญช่อง8ครับ ช่อง8ครับ
ที่มาถามเรื่องหมออ๋องนิดนึงค่ะมันเป็นไปได้ไหมที่แบบ แนวคิดของพรรคก้าวไกลจะมีอยากจะได้ทั้งสองเก้าอี้นี้ไว้อย่างเงี้ย
ก็ต้องรอกรรมการบริหารชุดใหม่เพราะว่าตอนนี้คือไม่มีกรรมการบริหารเพราะว่าผมลาออกไปแล้วทุกคนก็เป็นรักษาการนะครับก็คงไม่ได้มีการขับเคลื่อนอะไรและในขณะเดียวกันก็ต้องฟังทางหมออ๋องเองด้วยก็ต้องลองฟังทางหมออ๋อง
แต่ตามกฎหมายมันเป็นไปได้ไหมคะสมมติถ้าเขาไปอยู่อีกพรรคหนึ่งแล้วมันสามารถเป็นได้ต่อไหมคะ
ก็รัฐธรรมนูญเขียนไว้แบบนั้นนะครับ เชิญเลยครับ
พิธาให้ช่วยให้นิยามการเมืองรอบนี้กับตัวคุณพิธาเองกับพรรคก้าวไกลและก็กับประเทศชาติ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ช่วยให้คำนิยามนะครับกับการเมืองรอบนี้กับตัวคุณพิธากับพรรคก้าวไกลและก็กับประเทศหน่อยได้ไหมครับ
ผมคิดว่าเป็นการเมืองของคน 1% กับการเมืองของคน 99% และพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะยอมรับพร้อมที่จะรับรองคนทั้ง 99% เพื่อที่จะต่อสู้กับ 1% ครับ
มีคนบอกว่าการที่ทางคุณพิธาลาออกแบบนี้เนี่ยพร้อมเดินเกมนอกสภาเต็มตัวเต็มรูปแบบเลยใช่ไหม
ไม่ได้เป็นการเดินเกมแต่อย่างใดครับก็ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับรัฐธรรมนูญที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นมาแบบนี้ก็จะเป็นที่จะต้องเอาส่วนรวมมาก่อนส่วนตัว แล้วก็อย่างที่ได้ตอบไปในตอนแรกว่าในเชิงส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถทำงานได้แม้ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับการเป็นผู้แทนราษฎรที่จะพูดแทนราษฎรผมก็ยังเชื่อว่าไม่ว่าผมจะลงไปในพื้นที่อมก๋อยที่มีปัญหาเหมืองหรือลงไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีปัญหาสันติสุขสันติภาพเวลาผมพูดอะไรก็มีคนฟังแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหาได้ก็เอาเท่านี้ก่อนดีไหมครับหรือยังมีอีกไหม
พี่นิดคะพี่สิริกัญญาที่บอกไหมคะถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านผู้หญิงแล้ว
จริงๆก็เป็นหนึ่งในรองหัวหน้าพรรค4คนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าพรรคก้าวไกลมีคนที่เหมาะสม 4-5 คน ซึ่งในมุมของคนคนเดียวนะไม่รู้ว่าสื่อมวลชนจะมองกันยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปยังมีเวลา 7-8 วันครับ
มีอะไรอยากจะต้มส้มไหมคะหรือว่าแฟนคลับที่กำลังรอเสียงจากคุณพิธาในกรณีที่ประกาศลาออก
เจอกันทั่วประเทศแล้วก็เจอกันทั่วโลกแล้วก็จนกว่าเราจะกลับมาเจอกันใหม่ การนำทิศทางการอภิปรายสำคัญนะครับงบประมาณอภิปรายแนะนำรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือแม้กระทั่งเรื่องจุลภาคอย่างเช่นการแต่งตั้งวิปประธานวิปฝ่ายค้านนะครับตามข้อบังคับก็จะต้องมีผู้นำฝ่ายค้านนะครับอันนี้คือในเรื่องของส่วนรวมที่ไม่ต้องห่วงผมนะครับห่วงประชาชนห่วงบ้านเมืองห่วงประเทศดีกว่าพอมาเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนอย่างที่เคยพูดที่ระยองไว้ว่าผมไม่ได้ยึดติดกับหัวโขนไม่ได้ยึดติดอยู่กับตำแหน่งแล้วก็เชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยผมสามารถทำงานได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเรียนพี่น้องให้ชัดๆนะครับว่ายังเป็นสส ที่เข้าสภาไม่ได้นะครับเป็นสสที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ยังสามารถที่จะทำงานในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกลแล้วก็สสที่เข้าสภาไปทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เพราะฉะนั้น ยังจิตใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าทำงานในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอยู่เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทยแล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อนแล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกลแล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่นะครับก็มีกำหนดการในการเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่นะครับจะมีขึ้นไปถึงอมก๋อย แล้วก็ลงใต้แล้วก็ไปหลายๆพื้นที่ที่มีสสก้าวไกลแล้วก็พื้นที่ที่อาจจะชนะบัญชีรายชื่อแต่ไม่มีสสเขตก็ยังจะไปเยอะอยู่รวมถึงเตรียมเดินทางไปต่างประเทศอย่าง นิวยอร์กแล้วก็อังกฤษก็มีมหาวิทยาลัยอย่าง Cambridge University ก็เชิญให้ไปพูดแล้วก็รวมถึงประเทศอย่างญี่ปุ่นนิวซีแลนด์ก็จะใช้เวลาตอนนี้ในการทำงานเขย่าการเมืองไทยทั้งใน ประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วยนะครับ
บทบาทหน้าที่หลังจากนี้ในของพรรคก้าวไกลอะค่ะบทบาทของคุณพิธาก้าวต่อไปจะอยู่ในสัดส่วนไหน
ตามกฎหมายตอนนี้ก็ยังเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 23 กันยายนที่จะมีการประชุมวิสามัญนะครับขอพูดให้ชัดนะครับวันที่ 23 เป็นการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับแล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคใหม่วันที่ 24 ที่ดินแดงนะครับก็จะเป็นการเป็นอีเวนต์กิจกรรมของพรรคที่แยกออกจากกันมาเพราะฉะนั้นมีวันที่ 23 กับวันที่ 24 แยกออกจากกัน ในตอนนี้นอกจากจะเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคแล้วหลังจากที่มีหัวหน้าพรรคคนใหม่หลังวันที่ 24 เป็นต้นไปก็เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายค้านเชิงรุกอย่างที่ได้เคยประกาศไปแล้วครับ
คนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณพิธาค่ะคุณสมบัติหรือว่าเขาจะต้องทางพรรคมีเกณฑ์คัดเลือกหรือว่ามีวิธีการการคัดสรรยังไง
สองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือ ขึ้นอยู่กับ การประชุมวิสามัญพรรคนะครับขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกจะเห็นว่าใครคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปอันที่สองก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าตัวปัจเจกคนที่เสนอชื่อแล้วก็คนที่โดนเสนอชื่อจะยอมเป็นหรือเปล่าในส่วนตัวของผมเนี่ย ผมว่ามีคนที่เหมาะตั้ง 4-5 คนขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอาบูหรือคุณจะเอาบุญ สี่ห้าคนที่พร้อมเป็นหัวหน้าพรรคแทนผมได้ในช่วงระยะเวลาที่จะถึงนี้ผมก็ไม่ได้กังวลใจอะไรขนาดแต่ว่าพรรคเรามันไม่ได้เป็นพรรคที่มีเจ้าของที่บอกว่าโอเคสามารถสืบทอดอำนาจได้ว่าหัวหน้าคนที่สองหนึ่งจะบอกให้ใครเป็นคนที่สองอะไรอย่างนี้มันเป็นระบบมันมีกฎหมายพรบการเมืองมันมีเรื่องของข้อบังคับพรรคอะไรที่ยังมีอยู่แต่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลมีความพร้อมอย่างน้อยที่ผมคิดออกเร็วๆเนี่ยผมก็คิดว่าแม้กระทั่งพี่น้องสื่อมวลชนก็อาจจะคิดออกหรือประชาชนที่ดูอยู่ที่บ้านก็คงคิดออกว่ามีอยู่น้อยอย่างน้อย 4-5 คนที่สามารถขึ้นมานำพรรคได้ในช่วงที่ผมรอคำสั่งศาลของศาลรัฐธรรมนูญ
พี่ธาค่ะมีกระแสข่าวมาว่าทางพรรคก้าวไกลจะขับคุณปฏิพัฒน์ออกเพื่อจะ รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนะคะทำให้คุณปฏิพัฒน์เนี่ยอาจจะไม่อยู่พรรคอื่นแล้วรักษาตำแหน่ง
เรื่องนั้นต้องรอหลังประชุมวิสามัญพรรคนะครับมันเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ที่จะหารือกับคุณปฏิพัฒน์เพราะฉะนั้นก็ต้องรอเวลาตรงนั้นนะครับแล้วก็คงต้องฟังความคิดเห็นจากคุณปฏิพัฒน์ด้วยตัวของเขาเองด้วยครับ